ก็สวัสดี FC ทุกท่าน มื้อนี้เฮามาเบิ่งหวยลาว งวดวันที่ 15 มิถุนาพี่น้อง โค้งสุดท้าย คัดเน้นๆ สุดๆ สองตัวก็สิได้ 58 5 เอ้ย 5 50 59 58 พี่น้อง สามตัวก็จะได้ 850 859 สายรูดสายวิ่ง แอดมั่นใจงวดนี้ มื้อนี้ต้อง 5 พี่น้อง กะสมาชิก FC กะเบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้าชอบก็ตามพี่น้อง ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน โชคดีทุกคนครับ